สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย ยินดีต้อนรับสู่ Joy Lifestyle นะคะ ค่ะวันนี้พบกับจอยนะคะ แล้วก็วันนี้จอยทำสปาเกตตี้ซอสแดงนะ ทำไว้กินก่อนไปทำงานนะคะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือฮาริซ่านะคะ เป็นอ่า อ่าเป็นพริกแกงจากประเทศอ่าตูนิเซียนะ อันนี้อร่อย ใส่ไปมันจะมีความเผ็ดเล็กๆ กับความหอมของมะเขือเทศแห้งหน่อยๆ แล้วก็ใส่ tomato paste นะคะ ประมาณว่ามะเขือเทศ เข้มข้นนะคะ เนื้อมะเขือเทศเข้มข้น ใส่ไปนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศแบบ เอาไปย่างก่อนนะคะ แบบนี้มันจะหอม หอมควันไฟนะ ที่บ้านชอบใช้แบบนี้ แล้วก็ใส่หอมลงไป ได้มีรสชาตินะคะ ใส่น้ำล้างกระป๋องนิดนึงนะคะ นี่น้ำล้างกระป๋องจากมะเขือเทศเมื่อกี้ที่เราใส่ลงไปนะ ให้มันมีน้ำคลุกคลิก แล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ พริกไทยนะ หน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ซอสที่จอยทำเองไว้ปรุงอาหารที่บ้านนะคะ อันนี้ทำให้มัน มีรสกลมกล่อมนะ อ่า พริกแดงลงไป แล้วเดี๋ยวพอเราทำซอสเสร็จเนี่ยเราก็จะไปต้มเส้นสปาเกตตี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองก็ทุกอย่างเสร็จเป็นอาหารที่ง่ายมาก แล้วก็รสชาติไม่ได้เป็นแบบฝรั่งจ๋านะ รสชาติเป็นแบบว่า mix ไทยๆ ก็อร่อย อ่าเข้ากับเข้ากับลิ้นคนไทยนะคะ จอยชอบแบบทำให้มันเป็นแบบว่าอาหารฟิวชั่นนิดนึงอะไม่ใช่แบบว่าฝรั่งจ๋าไปเลยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะ เป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ จอยจะมาแนะนำตัว จอยชื่อจอยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะ เพิ่งเริ่มทำ YouTube นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของจอยเองที่จอยชอบที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ ไป hiking ชอบมากนี่ ที่โพสต์โพสต์ก็จะมีแต่ hiking นะคะ แล้วก็ออกไปทานอาหารข้างนอก มีแบบว่าออกไปไนท์คลับบ้าง ไปทำกิจกรรมต่างๆ แบบนี้นะคะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของจอยเองนะคะ ค่ะ ก็จะมาเล่าถึงเมืองซีแอตเทิลนะ จอยอยู่ในซีแอตเทิลนะ เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่นี่ก็ อากาศค่อนข้างจะ หนาวเย็นในหน้าในหน้าอ่า winter นะคะ หรือหน้าหนาว ก็จะหนาวเย็นแล้วก็ฝนตกนะคะ ที่นี่มีสี่ฤดูนะ มีมีหน้าหนาวใช่ไหมหน้าหนาว อ่าหน้าฤดูใบไม้ผลิ ฤดู summer summer คือฤดูร้อน แล้วก็ฤดูอ่า fall fall ก็คือฤดูใบไม้ใบไม้ร่วงนะคะ คือมีสี่หน้านะคะ คือช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วง summer หรือหรือฤดูร้อน จอยก็จะออกไปทำกิจกรรมเยอะนิดนึง เพราะว่า มันไม่มีฝนตกก็คือทำกิจกรรมง่ายกว่านะคะ แล้วก็อากาศร้อน ก็เหมาะกับการทำกิจกรรมด้วยนะคะ คนที่นี่ก็ชอบออกไปทำกิจกรรมหน้าช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาพูดถึงซีแอตเทิลนะซีแอตเทิลเนี่ยเป็นเมือง เมืองเล็กนะ ไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับนิวยอร์ก ถ้าเทียบกับชิคาโกเนี่ยเป็นเมืองที่เล็กมากเลยนะคะ แต่ว่าเมืองนี้มีความสำคัญยังไง เมืองนี้มีความสำคัญคือ เป็นเมืองที่มีบริษัท เทคโนโลยีต่างๆ มาตั้งตั้งเป็นฐาน เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าเป็นบริษัทแม่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมี Microsoft นะ แล้วก็จะมีอ่า Amazon ก็จะมีบริษัทอ่าท่องเที่ยวที่ชื่อว่า Expedia ด้วย แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่ใหญ่มากๆที่นี่คือ ถ้าใครมาที่นี่ก็คือจะต้องรู้ว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากก็คือการทำเครื่องบินนะคะของบริษัท Boeing ค่ะ บริษัท Boeing นี่ก็คือเครื่องบินที่คนสั่งทั่วโลกเลยนะ ก็คือบางทีน่ะขับรถผ่านใช่ไหมก็ เห็นเห็น ของเอเชียค่ะเวียดเจ็ตเวียดเจ็ตก็สั่งใช่ไหมเวียดเจ็ตมีเวียดเจ็ตแล้วก็มี Lion Air ก็สั่งจากของ Boeing ไปนะคะ ก็มี ขับรถผ่านนะคะ บ้านใกล้กับ Boeing เลย ค่ะ อากาศ อากาศที่นี่ก็ช่วงนี้ก็ร้อน แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนนึงเนี่ยก็จะเข้าหน้าฝนละ ถ้ามันเปลี่ยนฤดูกาลไปก็ที่นี่จะฝนตกเยอะ ฝนตกหนัก ฝนตกทุกวันนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยเจอแสงแดดเท่าไหร่นะคะ คืออากาศจะประมาณว่ามีเมฆเยอะ อากาศจะครึมมากค่ะ แล้วก็ประชากรที่อาศัยอยู่ที่นี่ในในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองของซีแอตเทิลเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดแสน กว่าคนนะคะ แต่ถ้ารวมทั้งรัฐเนี่ย ทั้งรัฐที่เป็นรัฐวอชิงตันเนี่ย มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าคนนะคะ สี่ ล้านนิดๆนะ แล้วก็ที่ซีแอตเทิลจะเปิดรับสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ คือที่นี่จะเปิดรับมาก คือเป็นรัฐที่แบบว่าทุกคน support ทุกคนให้กำลังใจ ทุกคนเป็นที่ยอมรับนะคะ เราจะไม่พูดถึงรัฐอื่นนะคะ เพราะว่ารัฐอื่นก็เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่ารัฐเรารัฐนี้ก็คือทุกคน happy ค่ะ ใครจะเป็นอะไรยังไงก็ได้ ขอให้เป็นคนดี ไม่ทำผิดกฎหมายแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ โอเค จอยขอกินก่อนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวที่ทุกคนจะได้รู้จักจอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรยังไงก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วจอยจะตอบให้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ